สวัสดีครับเข้าสู่ช่วงวิเคราะห์สถานการณ์นะครับวันนี้พบกับคณบดีคณะพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้านะครับรองศาสตราจารย์ดรพิชัยรัตนดิลกณภูเก็ตครับสวัสดีครับอาจารย์พิชัยครับ
สวัสดีครับคุณเติมศักดิ์ท่านผู้ชม
คงต้องว่ากันด้วยเรื่องร้อนแรงช่วงนี้โดยเฉพาะ
ครับ
แนวคิดการแสดงออกทั้งในเชิงสัญลักษณ์และคำพูด เรื่องแบ่งแยกประเทศ
ครับ
อะไรสปปล้านนาเนี่ย
ครับ
อาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงครับ
คือผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยในแง่ของวิธีคิดของกลุ่มคนเสื้อแดงจำนวนไม่น้อยทีเดียว
ครับ
ที่อาจจะมีวิธีคิดในลักษณะนี้มาตั้งแต่ครั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะ
อืม
ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยเขาก็ชูประเด็นเรื่องไพร่อำมาตย์
อ่า
แล้วก็ก็มีการ กระแสความคิดนี้เนี่ยก็คงจะเริ่มก่อตัวในแง่ที่ว่าถ้าหากว่ามีความพ่ายแพ้เกิดขึ้น ก็อาจจะนำไปสู่การ แบ่งแยก ดินแดนขึ้นมา
อืม
ทีนี้เนี่ย ช่วงระยะสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
กระแสแนวคิดแบบนี้ก็คงจะ มีการเคลื่อนไหวอยู่ภายใน แกนนำเสื้อแดงในภาคเหนือนะแล้วก็คงจะมีการ กระจายแนวคิดเหล่านี้เนี่ยเข้าไปสู่มวลชน
ครับ
จำนวนไม่น้อยทีเดียวในภาคเหนือโดยเฉพาะมวลชนฝ่ายเสื้อแดงเนี่ยนะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยเมื่อกระบวนการการเคลื่อนไหวของแนวคิดนี้เนี่ยมันออกมาอย่างต่อเนื่องเนี่ย เมื่อรัฐบาลยิ่งลักษณ์เป็นรัฐบาลเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะทำให้ไอแนวคิดลักษณะนี้เนี่ย มันก็อาจจะไม่ปรากฏขึ้นมาบนผิวหน้าให้เราเห็นแต่ว่าในแวดวงของ การเคลื่อนไหวในระดับลึกเนี่ยผมคิดว่าก็มีการเคลื่อนไหวแบบนี้กันตลอดนะครับ
ต่อเนื่องมาตลอด
ต่อเนื่องมาตลอด
ครับ
ทีนี้เนี่ยพอ รัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยเกิดความเพลี่ยงพล้ำทางการเมือง เนื่องจากว่าการกระทำของตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้กฎหมายนิรโทษกรรมก็ดีนะครับการ ร่างกฎหมายการเสนอกฎหมายนิรโทษกรรมนะครับแล้วก็เรื่องของจำนำข้าวและเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆเนี่ย มันก็เกิดความเพลี่ยงพล้ำทางการเมือง
ครับ
อย่างต่อเนื่องในระยะเวลาสามเดือนที่ผ่านมา จนกระทั่ง ในทาง <coughs> ในทางผู้บริหารระดับบนเนี่ยอย่างคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย ก็หรือว่าพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยก็เข้าภาวะของการเรียกว่าจนแต้ม
อ๋อ
ทางการเมืองในระดับชาติจะไปก็ไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้ <coughs> จะเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งก็ไม่ได้
อ่า
จะเลือกตั้งก็ไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ดูเหมือนว่าหนทางที่จะนำมาสู่อำนาจในประเทศไทยทั้งประเทศเนี่ยมันดูจะลิบหลี่แล้วก็ถดถอยลงไป แล้วก็จากการที่มีการประชาชนมา คัดค้านเป็นล้านๆในครั้งนี้เนี่ย มันก็ทำให้โอกาสของตระกูลชินวัตรอะไรต่างๆเนี่ยในการที่จะกลับมาครองอำนาจทางการเมืองเนี่ย มันก็มีน้อยลงนะครับหรืออาจจะเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีเลยนะฮะ เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย แนวทางที่จะดำเนินการทางการเมืองของคนกลุ่มนี้เนี่ยจะทำอย่างไรนะครับ เขาก็มีความเป็นไปได้ที่มวลชน ที่เป็นเสื้อแดงส่วนหนึ่งโดยเฉพาะภาคเหนือเนี่ย ก็หันมางัดเอามุกนี้เนี่ย มุกที่ของการแบ่งแยกประเทศเนี่ยขึ้นมาเล่นนะครับด้านหนึ่งเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเป็นการแสดงออกเพื่อที่จะส่งสาร นะฮะส่งสัญญาณในการข่มขู่นะครับ
ข่มขู่
ข่มขู่ครับข่มขู่ประชาชน ข่มขู่ ผู้ที่จะมีอำนาจรัฐที่ไม่ใช่รัฐบาล อยู่นะครับ ว่าถ้าหากว่าถ้าคุณเล่น อะไรแรงกับรัฐบาลชุดนี้รัฐบาลรักษาการชุดนี้เนี่ยมันก็อาจจะสร้างปัญหา
ครับ
เกิด การแบ่งแยกประเทศขึ้นมาได้ นั่นเป็นประการหนึ่งนะฮะ ก็คือส่งสัญญาณเพื่อข่มขู่นะครับ ทีนี้เนี่ยในการส่งสัญญาณเพื่อข่มขู่อันนี้เนี่ยผมคิดว่าเงื่อนไขประการที่สองอันหนึ่งก็คือว่า คือคนกลุ่มนี้เนี่ยซึ่งผมผมมองว่าเป็นเพียงคนกลุ่มน้อยนะคุณเติม เขาก็อาจจะมี คือในยุคโลกาภิวัตน์เนี่ยมันจะเกิดปรากฏการณ์ปรากฏการณ์อันหนึ่งนะครับ ในหลายๆประเทศทั่วโลกนะก็คือเกิดปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่าการตอบโต้โลกาภิวัตน์โดยการหยิบยกหรือว่านำเอาอัตลักษณ์ดั้งเดิมของตัวเองเนี่ย ขึ้นมาชูเป็นประเด็น ที่สำคัญเพราะว่าคนเหล่านี้พอพอในยุคโลกาภิวัตน์เนี่ยอาจจะทำให้อัตลักษณ์ท้องถิ่น บางส่วนเนี่ยมันจะถูกกลืน กลายไปด้วยกระแสโลกาภิวัตน์นะฮะแล้วก็อาจจะเลือนหายไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคนท้องถิ่นกลุ่มหนึ่งเนี่ย ก็อาจจะเกิดความรู้สึก ตระหนัก หรือตระหนกนะฮะทั้งตระหนักและก็ตระหนกนะว่าอัตลักษณ์ของตัวเองเนี่ยจะสูญหายไปนะฮะ เมื่อมี สำนึกว่าอัตลักษณ์ของตัวเองสูญหายไปเนี่ยคนเหล่านี้เลยก็พยายามที่จะ ชูอัตลักษณ์ของตัวเองขึ้นมาแล้วการชูอัตลักษณ์ของตัวเองขึ้นมาประการหนึ่งก็คือว่าการที่ทำให้ตัวเองเนี่ยมีพื้นที่มาก่อกำเนิดเป็นรัฐขึ้นมาเพื่อที่จะปกครองตัวเองและจะทำให้อัตลักษณ์ของตัวเองเนี่ย ก็คือมีที่อยู่ ในในในสังคมโลกในท่ามกลางกระแสโลกาภิวัตน์อันนี้ก็คือพูดในลักษณะที่ในลักษณะที่เรียกว่าทำไมเราจะเห็นว่า ในบางประเทศเนี่ยมันมีการแยกเป็นประเทศเล็กๆเกิดขึ้นอย่างเช่นสหภาพโซเวียตในสมัยก่อนนะฮะที่มีการแตกเป็นประเทศเล็กแม้กระทั่งตอนนี้ที่ยูเครนเนี่ยมันก็จะมีไครเมียขึ้นมานะครับนี่มันคล้ายๆกันเลยไหม
ที่กำลังคุกรุ่นกันอยู่ตอนเนี้ย
คล้ายๆกันเลยว่าเนี่ย
รัสเซียเนี่ย
รัสเซียไครเมียเนี่ยนะครับอันนั้นก็จะเป็น เป็นความคิดของคนกลุ่มหนึ่ง แต่ในประเด็นนี้เนี่ยผมก็ได้คุยกับเพื่อนๆบางคน ก็ก็มีการมองตรงกันว่า ไอ้คือคือชาวชาวภาคเหนือเนี่ยนะฮะ ชาวภาคเหนือโดยส่วนใหญ่เนี่ย เขากลืนกลายกับความเป็นไทย ไปอย่างผสมกลมกลืนกันเป็นอย่างดีแล้วนะครับล้อมรวมเป็นอย่างดีนะฮะ
หลอมรวมละ
สำนึกของความเป็นล้านนาเป็นเป็นประเทศ เหมือนกับเป็นประเทศเอกราชในสมัยก่อนเนี่ย สำนึกนี้เนี่ย มีเหลืออยู่น้อยมากหรือแทบจะไม่มีเลยนะฮะ ในกระแสความรู้สึกของประชาชนทั่วๆไปนะฮะประชาชนทั่วๆไปในภาคเหนือหรือว่าแม้กระทั่งภาคอีสานภาคอีสานนี่ต้องล้านช้างนะครับ <laughs> ล้านว่าอาจจะมีสองประเทศนะคุณเต๋อว่าล้านนาล้านช้างอะไรแบบนี้นะ เพราะสำนึกในเรื่องนี้เนี่ย ในประชาชนทั่วไปเนี่ยก็ไม่มีนะฮะ เพราะเมื่อไม่มีเนี่ยการที่จะปลุกกระแส ล้านนา ขึ้นมาให้เป็นกระแสใหญ่ที่จะให้คนสนับสนุนอย่างในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยซึ่งอันนั้นเป็นกระแสของรัฐปัตตานีซึ่งกระแสในสามจังหวัด ชายแดนภาคใต้เนี่ยก็ถือว่า เป็นกระแสที่มีความเข้มข้นนะสูงกว่า ด้วยเหตุผลที่ว่า คือการที่จะแสดงออกถึงความเป็นอัตลักษณ์ที่จะแยกออกไปจากประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ย มันมีเงื่อนไขที่สำคัญอยู่สองอย่างก็คือเงื่อนไขแรกเนี่ยมันจะมีความแตกต่างทางเชื้อชาติ ค่อนข้างจะสูงนะครับอาจจะเช่นลักษณะการแตกต่างทางเชื้อชาตินั้นเนี่ยอาจจะสะท้อนออกในเรื่องของสีผิวนะครับ
อ๋อ
อันหนึ่งก็คือสีผิวไม่เหมือนกันนะครับอันที่สองก็คือว่าความแตกต่างทางศาสนา
ครับ
นะครับ คือถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งแตกต่างอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยปัญหามันจะไม่มาก อย่างเช่นถ้าแตกต่างในเรื่องของเชื้อชาติแต่ศาสนาเดียวกันโอกาสที่จะแยกก็จะมีน้อย
อืม
หรือ ศาสนาต่าง <coughs> ต่างแต่เชื้อชาติเดียวอันนี้ก็โอกาสที่จะแยกก็จะมีน้อยนะครับ ศาสนาต่างเชื้อชาติเดียวกันเนี่ยอย่างเช่นในในในบริเตนใหญ่เนี่ยก็คือในสหภาพสหราชอาณาจักรเนี่ยมันก็อาจจะมีแคทอลิกโปรเตสแตนต์ในประเทศไอร์แลนด์ <coughs> อันนั้นก็คือลักษณะของเขาที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับเป็นเชื้อชาติเดียวกันแต่ว่าต่างศาสนานะครับ ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่ง แตกต่างเนี่ยโอกาสที่จะเกิดกระแสก็มีน้อยหรือว่าถ้าไม่ต่างเลยอันนี้แทบจะไม่เกิดกระแส การเกิดกระแสตรงนี้ได้ เงื่อนไขที่ที่เป็นเงื่อนไขจำเป็นนะก็คือว่าเชื้อชาติต่าง ศาสนาต่างถ้าสองอันนี้มาประจวบเหมาะกัน แล้วมีอำนาจรัฐส่วนกลางบริหารอย่างไม่เป็นธรรม
ถูกกดขี่
นะฮะถูกกดขี่ข่มเหงปั๊บสามเงื่อนไขประกอบปั๊บเนี่ย เกิดกระแสการแบ่งแยกดินแดนขึ้นมาเกือบทุกที่นะฮะ ก็คือหมายความว่าไอ้เงื่อนไขความแตกต่างเรื่องเชื้อชาติและศาสนาเนี่ยเป็นเงื่อนไขพื้นฐาน แต่เงื่อนไขที่ทำให้เกิดเป็นเงื่อนไขที่เพียงพอที่ทำให้เกิดการแบ่งแยกเนี่ยก็คือการบริหารรัฐที่มันกดขี่นะครับอันนี้ก็คืออาจจะทำให้เกิดการ ความคิดในการแบ่งแยกได้แต่กรณีภาคเหนือเนี่ยในแง่ของการบริหารโดยทั่วไปแล้วมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับ สังคมไทยในภาคอื่นๆไม่ได้ต่างอะไรจากภาคกลางหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับหรือภาคใต้นะครับ
ไม่ได้มีกฎเกณฑ์ที่มันเลือกปฏิบัติอะไรเลย
ไม่มีการเลือกปฏิบัติใดๆทั้งสิ้นก็รัฐบาลก็ก็ใช้วิถีปฏิบัติเหมือนกันแถมยังรัฐบาลหลังๆยังเอาใจว่ามากซะด้วย
เออใช่ไหมฮะผ่านโครงการต่างๆนะครับ
นะครับนะฮะ ฮะฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อรัฐไม่มีลักษณะแบบนี้เนี่ย มันก็ก็เลยไปพยายามที่จะสร้างกระแส ที่จะให้มีลักษณะแบบนี้ขึ้นมา
อ่า
การพยายามสร้างกระแสให้มีลักษณะแบบนี้ขึ้นมาก็ต้อง ใช้อาศัยองค์กรอื่นเนี่ยเป็นเป้า อย่างเช่นใช้ศาลเนี่ยเป็นเป้าขึ้นมา เป็นเป้าขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้เกิดความรู้สึกว่าต้องมีความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นให้ได้ นะฮะ
ศาลมีสองมาตรฐาน
ศาลสองมาตรฐานปปชสองมาตรฐานอะไรทำนองนี้นะฮะ
อ๋อ ไปลงที่องค์กรต่างๆเหล่านี้
ไปลงที่องค์กรที่เป็นอำนาจ ตุลาการหรือว่าอำนาจที่ในการตรวจสอบนะครับเพื่อจะทำให้เกิดกระแสแบบนี้นะครับ ทีนี้ไอ้ไอ้ลักษณะของไอ้กระแสแบบนี้เนี่ย ในทัศนะผมก็คือว่ามันก็คงจะจุดไม่ติดนะครับ
จุดไม่ติด
จุดไม่ติดก็คือมันก็จะอยู่ในแวดวงของกลุ่มคนกลุ่มเล็กๆนะฮะที่มีความประสงค์ใช้ประเด็นนี้เนี่ยเพื่อข่มขู่และต่อรองเนี่ยมากกว่า
อ๋อครับ
มากกว่าที่จะ ทำให้เกิดการผลักดันที่เป็นจริงแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยฮะยังไงก็ตามเนี่ยเมื่อสร้างกระแสแบบนี้เกิดขึ้นมาปั๊บเนี่ย มันก็สร้างความแตกแยกในสังคมไทยขึ้นมา มันก็อาจจะทำให้คนในภาคอื่นๆเนี่ยทำให้ มองคน ภาคเหนือเนี่ย ในภาพลักษณ์ที่อาจจะไม่ดีไปด้วยนะฮะเพราะอาจจะไปผูกติดกับคนกลุ่มนี้คนเสื้อแดงกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นถึงจุดนี้เนี่ยผมคิดว่า ประชาชนชาวภาคเหนือ ถ้าหากว่าไม่เห็นด้วย กับสิ่งที่เขาพยายามที่จะปลุกหรือสร้างกระแสขึ้นมาก็จะต้องมีปฏิบัติการ แสดงให้สาธารณะรู้และก็รับทราบ ว่าตัวเองไม่เห็นด้วยกับแนวคิดของการแบ่งแยกดินแดนที่มีการเสนอหน้าเสมอมา เหมือนกับที่ชาวพิษณุโลกได้กระทำนะฮะอย่างชัดเจนว่าขึ้นป้ายนะฮะในการแสดงให้เห็นว่าชาวพิษณุโลกไม่เอากับกระแสของการแบ่งแยกดินแดนอันนี้ก็เช่นเดียวกัน ประชาชนที่อุดรธานีก็อาจจะแต่ภาคอีสานยังไม่เท่าไหร่นะฮะแต่ก็อาจจะต้องแสดงแต่ในภาคเหนืออย่างจังหวัดเชียงรายก็ดีจังหวัดพะเยาก็ดีหรือแม้กระทั่งเชียงใหม่ ประชาชนที่ไม่เห็นด้วยกับการแบ่งแยกดินแดนเหล่านี้เนี่ยก็ต้องแสดงออกทางการเมืองให้แจ่มชัดว่าประชาชนที่อยู่ในจังหวัดของตัวเองเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เห็นด้วยกับคนกลุ่มนี้เลยนะฮะ ทีนี้พอกระแสแบบนี้ขึ้นมาปั๊บเนี่ย เราก็เริ่มเห็นว่าคือประเด็นเรื่องนี้เนี่ยมันมีผลสืบเนื่องเพราะว่าเป็นประเด็นที่เซนซิทีฟมากประเด็นที่อ่อนไหวมากนะครับต่อความมั่นคงของรัฐ เมื่อเป็นประเด็นที่มีความอ่อนไหวต่อความมั่นคงของรัฐเนี่ยมันก็ทำให้บรรดาทหาร ซึ่งก็ต้องมีหน้าที่โดยตรงที่ดูแลความมั่นคงของรัฐเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะอยู่นิ่งเฉยได้
ก็ต้องขยับละ
นะครับ ก็ต้องขยับนะครับก็ต้องขยับตอนนี้เนี่ยก็คือ ด้านหนึ่งเนี่ยก็ขยับทางกฎหมายก็ส่งคนไปแจ้งความนะครับก็ทำหน้าที่นะกองทัพก็ทำหน้าที่เรื่องนี้ แต่อีกด้านหนึ่งถ้าหากว่ามีกองกำลังติดอาวุธ ที่เข้ามาก่อกวนนะครับ ทหารก็ต้องเข้าไปป้องปรามนะครับมียุทธวิธีต่างๆในการป้องปรามและก็ป้องกันไม่ให้กลุ่ม ติดอาวุธเหล่านี้เนี่ยเข้ามาก่อกวนนะครับ เมื่อทหารขยับเนี่ยนะครับ ก็ด้านหนึ่งเนี่ยก็ทำให้เห็นว่าคนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้ซึ่งมันมีเกี่ยวข้องหลายหลายกลุ่มนะคุณเติมอย่างเช่นพรรคการเมือง นักการเมืองบางส่วนของพรรคเพื่อไทย
ครับ
นะฮะก็เข้าไปเกี่ยวข้องในเวทีนี้นะครับคือหมายความว่าคนเหล่านี้เนี่ยรับรู้
ใช่ อืม
นะฮะกับการพูดแบบนี้บนเวที
โอ้ยตั้งแต่ระดับหัวหน้าพรรคเลยล่ะ
นะครับ ตั้งแต่ระดับหัวหน้าพรรครับรู้แล้วเนี่ยไม่ห้ามปราม
อ่า
นะฮะไม่ยับยั้ง ก็เสมือนว่า เป็นท่าทีที่ดูเหมือนว่าจะเห็นด้วยกับการกระทำแบบนี้
อ่า
นะฮะอย่างชัดเจน
ครับ
ทีนี้ถ้าหากว่าพรรคการเมืองเนี่ย สนับสนุนหรือว่าส่งเสริมให้มีการแบ่งแยกดินแดนเนี่ยก็เท่ากับว่าเป็นกบฏนะฮะแล้วก็นำไปสู่การยุบพรรคการเมืองได้นะครับว่าตามมาตรา หกสิบแปด ของรัฐธรรมนูญถ้ามีคนไป
ไปลอง
ไปร้องเนี่ยนะครับ อันนั้นก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นวันพอมีกระบวนการการ ดำเนินงานทางกฎหมายของประชาชนส่วนอื่นๆเนี่ยในวันนี้เราก็ก็เลยเห็น ว่าหลายส่วนเนี่ย ก็ก็เริ่มที่จะถอยห่างและก็เริ่มที่จะ เขาเรียกว่าอะไรเขี่ยพวกพวกแกนนำเสื้อแดงที่พูดเรื่องนี้เนี่ยทิ้งออกไป
อืม
นะพยายามที่จะตัดตอนนะฮะประเภทฆ่าตัดตอนไม่ให้เข้าไม่ให้เข้าเนื้อตัวเอง
ครับ
เพราะว่าเจตนารมณ์อย่างที่ คุยตอนต้นว่าเจตนารมณ์ของการจุดกระแสเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อข่มขู่และต่อรองแต่ปรากฏว่าสังคมไม่ตอบรับ
อืม
สังคมไม่ตอบรับแล้วแถมตอบโต้อย่างค่อนข้างจะรุนแรงต่อกระแสของการแบ่งแยกดินแดนนะฮะ มันก็เลยทำให้
มันก็เลยย้อนศร
ย้อนสอนนะฮะย้อนสอนไปเข้าสู่ตัวเอง
ครับ
ถ้าเราสังเกตดูเนี่ย คือยุทธวิธีที่ เสื้อแดงใช้ ส่วนทักษิณจะรู้เห็นเป็นใจหรือไม่อันนี้ไม่ทราบนะครับ เสื้อแดงใช้หลายหลายอย่างแล้วก็รวมรวมทั้งที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ใช้เองเนี่ย หลายคนนะฮะ ชอบมองว่าทักษิณฉลาดแต่ผมดูยุทธวิธีที่เขาใช้เนี่ยมันไม่ได้สะท้อนความฉลาดอะไรเลยนะฮะแต่ละยุทธวิธีเนี่ยมันเข้าเนื้อตัวเองมากขึ้นทุกวันและมันทำลายตัวเองทุกวัน
อืม
นะฮะ ก็คือเขาชอบคิดอะไรสั้นๆแล้วก็ใช้อารมณ์เป็นตัวตั้ง
ครับ
แล้วก็ในท้ายที่สุดเนี่ยเวลาผลมันเกิด มันก็ย้อนกลับมาหาตัวเองทั้งนั้นนะฮะ ไม่ว่า ในเรื่องของยาเสพติดก็คิดสั้นๆคิดสั้นๆคิดว่าความรุนแรงเนี่ยจะสามารถจัดการยาเสพติดได้ ก็เลยทำให้เกิดการฆ่าตัดตอนคนไป สองพันแปดร้อย ศพ
ครับ
แล้วท้ายที่สุดเนี่ยก็ย้อนกลับมา หาตัวเองนะฮะอาจจะถูกดำเนินงานทางคดีในศาลอาญาระหว่างประเทศอยู่ จำนำข้าวก็คิดสั้นๆนะ โดยเอาข้อมูลปีเดียวเนี่ยมาดูมีคือมันมีอยู่ปีหนึ่งก่อนก่อนที่เขาจะคิด ไอโครงการจำนำข้าวเนี่ย คือปีนั้นเนี่ยข้าวขาดแคลน แล้วก็ ราคาข้าวเนี่ยไปถึง รู้สึกจะพันเหรียญนะฮะต่อตันนะฮะ ข้าวสารเนี่ยนะฮะในราคาตลาดโลกเนี่ยนะฮะแล้วก็เอาปีนั้นเนี่ย เป็นฐานในการคิดว่าถ้าหากว่าเราทำให้ข้าวขาดแคลนในตลาดโลกเนี่ยข้าวจะขึ้นสูงนะฮะโดยไม่เข้าใจธรรมชาติของข้าวและก็ไม่เข้าใจของธรรมชาติของปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในตลาดโลกนะฮะ ท้ายที่สุดเนี่ย ก็อย่างที่เราเห็น ก็คือกลุ่มสภาพตลาดตลาดโลกไม่ได้ราคาข้าวมันก็ตกนะฮะ แล้วก็กลับมาเล่นงาน ตัวเองในปัจจุบันอยู่นะฮะแล้วประกอบกับการมีทุจริตไอ้นั่นก็เป็น เป็นเรื่องที่เสริมเนื่องเข้ามาแต่ว่าวิธีคิดเนี่ย ในแง่ของวิธีคิดเนี่ย ก็คือวิธีคิดที่มีสายตา ระยะสั้นมากนะฮะแล้วก็คิดคือคิดอะไรที่ซับซ้อนเนี่ยไม่ได้นะชอบคิดอะไรที่มันแบบ คิดแบบ ทางเดียวอ่ะก็คือคิดแบบชั้นเดียวนะฮะไม่
อันนี้ยังไม่นับเรื่องการโกง
กับ การนับเรื่องการโกง
<laughs> ครับ เอาเอาเฉพาะเรื่องวิสัยทัศน์
ครับแล้วก็เรื่องนี้ก็เหมือนกันนะฮะเรื่อง เรื่องเนิรโทษกรรมก็เหมือนกัน ก็เหมือนกันเลยก็ก็คิดแบบ แบบ วิสัยทัศน์ที่แคบสั้นอ่ะนะฮะแล้วก็ท้ายสุดก็หันหันกลับมา ทำให้ตัวเองเนี่ยจะต้องตกระกำลำบากหนักขึ้นไปอีกและเรื่องแบ่งแยกประเทศเหมือนกันแยกดินแดนเนี่ยนะฮะอาจจะส่งซิก หรือไม่ก็ไม่ทราบนะฮะว่าเอาละเล่นเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อกดดันอ่าเพื่อกดดันกปปสเพื่อกดดันทหารเพื่อกดดันคนโน้นคนนี้นะฮะว่าถ้าคุณเล่นผมแรงเกินไปนะผมจะแบ่ง <laughs> มันก็เลยกลายมาเป็นศรหันกลับมาหาตัวเองนะฮะทำให้คนไม่เอานะฮะ อันนี้วิธีคิดแบบนี้วิธี
ทุกเรื่องเลยนะ
ทุกเรื่องนะเป็นวิธีคิดที่แคบสั้นมากแล้วก็แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันก็หันเข้าหาตัวเองเหมือนมุมแมลงทั้งนั้นเลย
อืมกลับมาเล่นงานตัวเอง
หันเข้าหาเล่นงานตัวเองทั้งนั้นเลยนะฮะมันยิ่งอยู่ไปเนี่ย ยิ่งอยู่ไปยิ่งจนยิ่งจนยิ่งจนตรอกแล้วก็ยิ่งคิดยิ่งคิดสั้นเข้าสั้นเข้าสั้นเข้า <laughs> ยิ่งทำให้เรื่องไม่พ้นตัวเนี่ยมากขึ้นนะฮะ ถึงวันนี้เนี่ยผมคิดว่าเรื่องแบ่งแยกดินแดนคือถ้าเรื่องแบ่งแยกดินแดนเนี่ย มันกรณีเนี่ยเท่าที่ผมศึกษาดูในประวัติศาสตร์มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในกรณีที่มีสงครามกลางเมือง นะก็คือหมายความว่า เงื่อนไขเบื้องต้นสามอย่างที่เราพูดถึงข้างต้นเนี่ยนะแล้วเสร็จแล้วก็มีความขัดแย้งกัน แล้วก็กลุ่มที่ต้องการแบ่งแยกดินแดนเนี่ยก็จะมีการจัดตั้งกองกำลังติดอาวุธนะครับขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับรัฐบาลกลางนะฮะเพื่อจะแยกดินแดนต่อไป นี้พอต่อสู้กันมากเนี่ย ก็จะมี อาจจะนำไปสู่สงครามกลางเมืองนะฮะเมื่อนำไปสู่สงครามกลางเมืองเนี่ย ก็ ก็มีทางออกสองทาง คือหนึ่งเนี่ยก็ทำให้เกิดการแบ่งแยกดินแดนในกรณีที่สองฝ่ายเนี่ยสู้กันยาวนานและมันอยู่ในระดับที่ยันกัน
อย่างนั้น
ยันกันไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเอาชนะได้จนกระทั่งเบื่อกันไปนะก็เลยมาเจรจาตกลงก็แบ่งกันไป แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเอาพิชิตอีกฝ่ายหนึ่งได้อย่างเด็ดขาดแบ่งแยกดินแดนไม่เกิด เหมือนสงครามกลางเมืองในสหรัฐ นะก็ไม่เกิดเป็นประเทศเหนือประเทศใต้เพราะว่าฝ่ายใต้เนี่ยแพ้อย่างเด็ดขาดนะฮะก็เลยทำให้สหรัฐเนี่ยเป็นประเทศอยู่จนถึงปัจจุบันนะฮะเพราะฝ่ายเหนือชนะ แล้วก็ฝ่ายใต้ก็ พ่ายแพ้ไปนะฮะ หรือในอีกหลายๆประเทศก็เป็นอย่างนั้นนะฮะ ก็ไม่มีการแบ่งแยกดินแดนนะถ้ามีการสู้รบสงครามกลางเมืองคือหมายความว่าถึงแม้มีสงครามกลางเมืองก็ไม่แน่ว่าจะสามารถแบ่งแยกดินแดนได้ในแต่ละประเทศนะครับเพราะหนทางที่จะเกิดขึ้นจริง ตามที่ไอ้พวกแกนนำเสื้อแดง ชูประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ย มันเป็นเส้นทางที่เรียกได้ว่าเป็นเส้นทางที่ ไปถึงยากเป็นเส้นทางแห่งความฝันไม่ดำรงอยู่ในความเป็นจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยนะครับ ไอ้แผนการในลักษณะนี้เนี่ย ก็เป็นแผนการที่เป็นกลยุทธ์หรือว่ายุทธวิธีทางการเมือง
ครับ
ที่นำมาใช้ในการต่อสู้ทางการเมือง ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเป็นหลักมากกว่านะฮะแต่ว่ายังไงก็ตามเมื่อเมื่อประกาศชัดเจนแบบนี้แล้วเนี่ยในทางกฎหมายก็ต้องเล่นงานกันไป
อืม
นะฮะเพราะว่ามันสร้างความแตกแยกทางสังคมเกิดขึ้นแล้วแล้วก็มันหมิ่นเหม่ต่อการผิดกฎหมาย
ครับนี่สถานการณ์โดยภาพรวมวันนี้อาจารย์มองยังไงกับทั้งสองฝ่ายกปปสก็ยุบรวมเวทีเหลือสวนลุมพินีเป็นชัยภูมิหลักที่เดียวนะครับ
ครับ
ฝ่ายรัฐบาลก็ จะสิ้นสภาพหรือเปล่าก็ยังมีข้อถกเถียงทางกฎหมายคดีก็จ่ออยู่หลายเรื่อง
ครับ
ความชอบธรรมก็หดหายไปเรื่อยๆเนี่ยอาจารย์วันนี้อาจารย์มองยังไงครับกับกับทั้งสองฝ่าย
คือตอนนี้เนี่ยต่างกปปสเนี่ย ก็เข้าใจได้ในแง่ที่ว่าคือ มันมีความรุนแรงเกิดขึ้น ที่ผ่านมา มีความรุนแรงเกิดขึ้น และไอ้ความรุนแรงอันนี้เนี่ยนะครับผมก็คาดการไว้แล้วว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีความรุนแรงเกิดขึ้นมันจะมีกลุ่มอื่นๆในสังคมนะครับ จะมาเรียกร้องให้เกิดการเจรจา นะฮะคือกลุ่มกปปสเองเนี่ย
ครับ
อาจจะมีคนส่วนหนึ่งคิดว่าจะ เจรจานะฮะแต่ว่าอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งก็อาจจะไม่คิดว่าจะเจรจา แต่ว่ากลุ่มที่จะกดดันให้ปปสมาเจรจาคือกลุ่มอื่นๆในสังคม
อ่า
อ่า อย่างเช่นพวกสิทธิมนุษยชนบ้างนะพวกสภาวันนี้ก็มีสภาอุตสาหกรรมนะเจ็ดองค์กรก็บอกมาภาคเอกชนออกมาให้เจรจานะฮะ
ภาคเอกชน
อันนั้นคือ ตกอยู่ในบ่วง ของผู้ใช้ยุทธวิธีนี้ หมายถึงว่าผู้ใช้ยุทธวิธีที่ใช้ความรุนแรงเนี่ยด้านหนึ่งก็คือพยายามกดดันเนี่ย เอาพลังทางกดดันสังคมเพื่อให้สังคมมากดดันกปปส อีกทีหนึ่งนะฮะเพื่อให้เกิดการเจรจานะฮะ ถ้าไปตกหลุมพรางนี้ก็สิ่งที่ต่อสู้มาเนี่ยมันก็อาจจะคุณค่ามันก็อาจจะลดหายไปเยอะนะครับทีนี้เนี่ยเพื่อลด เพื่อลดความรุนแรงเนี่ย
ครับ
ที่เกิดขึ้นจากการกระทำของกองกำลัง นะฮะ ของฝ่ายไหนก็แล้วแต่แต่ว่าเป็นฝ่ายที่อาจจะเกี่ยวพันกับที่รัฐบาลก็ได้นะฮะก็อาจจะว่ามีหลายอย่างที่มันดูเชื่อมโยงกันเนี่ยนะครับ แต่พอกปปส รวมในเวทีเดียวเป็นเวทีเดียวนะครับ การดูแล ในแง่ของการรักษาความปลอดภัยเนี่ยมันก็ง่ายขึ้นนะฮะเพราะของเดิมเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงมากเลยนะฮะในแง่ของความปลอดภัยไม่ว่าเวทีอโศกก็เสี่ยงถ้าไปดูเวทีราชประสงค์ก็เสี่ยง
ครับ
นะครับหรือแม้กระทั่งเวทีปทุมวันเนี่ยก็เสี่ยง เพราะแถวนั้นเนี่ยตึกเต็มเลยมันยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มาจากตรงไหนได้ ตั้งหลายทางนะฮะ อันจะมีความเสี่ยงเรื่องความปลอดภัยฉะนั้นการยุบรวมเวทีเนี่ยด้านหนึ่งเนี่ย ก็ทำให้การดูแลรักษาความปลอดภัยง่ายขึ้นนะฮะ อีกด้านหนึ่ง ในการแก้เกมของการใช้ความรุนแรงของฝ่ายที่เป็นปรปักษ์กับประชาชนเนี่ย ก็คือทหารก็เข้ามาช่วยขยายบทบาทเดิม เพราะว่าไอ้ความรุนแรงต่างๆเนี่ย พอมีการใช้เนี่ยมันเข้าข่ายการก่อการร้ายทันทีเลย
ครับ
นะครับ การก่อการร้ายเนี่ยมันชัดนิยามนิยามชัดเจนเลยว่ามันเป็นการสร้างความรุนแรงนะโดยมีเจตจำนงทางการเมืองนะครับแล้วก็กระทำต่อไม่เลือกเป้าหมายนะฮะเป็นเป้าหมายผู้บริสุทธิ์ก็ทำนั้นการยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มาเนี่ยมันเข้าข่ายการก่อการร้ายนะครับเพราะเมื่อเข้าข่ายการก่อการร้ายเนี่ยกองทัพก็มีความชอบธรรมในการที่เข้าจะไปป้องกันหรือป้องปรามไม่ให้การก่อการร้ายเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ภายใต้สองอย่างนี้เนี่ย ภายใต้สองอย่างก็คือการรวมเป็นเวทีเดียวแล้วก็การที่กองทัพมาช่วยดูแลนะป้องกันไม่ให้เกิดการก่อการร้ายเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้มุกในการที่จะใช้ความรุนแรง ในการกดดันผู้ชุมนุมเนี่ยมันก็ไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะฮะเขาก็เลยหันไปใช้อีกมุกหนึ่ง <laughs> ก็อาจไปยุควันนี้ก็ไปยิงศาล นะครับก็เป็นการข่มขู่นะฮะหรือว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เป็นมุกไปยิงสรสนะครับแต่คราวนั้นมีคนเสียดายนะ
ไปโดนไทย พี บี เอส
ก็เนี่ยก็ใช้มุกนี้ก็คือสร้างสร้างความรุนแรงให้เกิดขึ้น ในในตามที่ต่างๆนะฮะ ยังไงก็ตามเนี่ย กระบวนการการสร้างความรุนแรงเหล่านี้เนี่ยมันก็ไม่เป็นไปตามเป้าอย่างที่ผู้ต้องการสร้างความรุนแรงเนี่ยประสงค์นะฮะก็คือมันต่ำกว่าเป้าเยอะเลยนะฮะประสิทธิผลของความรุนแรงกปปสก็ไม่เจรจา นะฮะในขณะที่กองทัพก็ดูแลอย่างเต็มที่นะครับ ทีนี้ทางฝ่ายรัฐบาล <coughs> ฝ่ายรัฐบาลตอนภาวะตอนนี้ก็คือเขาเกาะคำว่านายกรัฐมนตรีรักษาการจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่ <laughs> มีรัฐมนตรีคือเกาะรัฐธรรมนูญมาตรานี้อยู่มาตราเดียว
เพื่อจะรักษาการไปเรื่อยๆเนี่ย
นะฮะ <coughs> เพื่อจะรักษาการไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้เนี่ยวันนี้มันก็ครบสามสิบวันนะฮะเปิดสภาไม่ได้นะครับ วันที่สองเมษาก็ครบหกสิบวัน ที่จะต้องมีนายกนะฮะพอครบหกสิบวันวันนั้นเนี่ยก็คือที่จริงตั้งแต่ตั้งแต่วันนี้แล้วแล้วล่ะนะฮะตั้งแต่วันนี้ก็มีคำถามขึ้นมาว่าจะรักษาการได้ไหม ส่วนวันที่สอง เมษายนนั้นเนี่ยคำถามก็จะใหญ่ขึ้นเพราะว่ามันครบตามกำหนดนะฮะหกสิบวันนะฮะ นักกฎหมายบางท่านก็ตีความว่าก็หมดสภาพไปโดยปริยายนะฮะแล้วเมื่อหมดสภาพทางกฎหมายปั๊บเนี่ยข้าราชการก็จะไม่ปฏิบัติ ตาม คำสั่งของรัฐบาลเพราะถ้าหากว่าข้าราชการปฏิบัติตามคำสั่งของ ของรัฐบาลเนี่ย ต่อไปก็อาจจะมีคนฟ้องได้ นะฮะว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะฮะ อันนั้นก็จะเป็นปมปัญหา ใหญ่สำหรับตัวรัฐบาลเอง
ครับ
แต่ว่ายังไงก็ตามภายในเดือนมีนาเนี่ย กำนันสุเทพแกก็บอกว่าจะให้จบในเดือนมีนานะฮะแต่ว่าจนถึงบัดนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีไม้เด็ดอะไรที่จะทำให้จบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในแง่ของการต่อสู้คือการชุมนุมเนี่ยกดดันยังไงเนี่ย ยิ่งลักษณ์ก็ไม่ไปไม่ออกนะฮะก็ยังติดเก้าอี้ ฝ่ายปรปักษ์กับประชาชนพยายามใช้ความรุนแรงนะฮะก็ไม่ได้ผลประชาชนก็ปรับยุทธวิธีแล้วก็ทหารเข้ามาช่วยนะฮะ มันก็จะคากันอยู่อย่างเนี้ยนะฮะ มันก็เลยคงจะต้องอาศัยเงื่อนไข ทางกฎหมาย เข้ามานะครับแต่ถ้าหากว่าเงื่อนไขทางกฎหมายเข้ามาแล้วเนี่ย รัฐบาลยังไม่ไป คราวนี้ก็คงจะต้องหา มาตรการอื่นๆกระมังนะครับ
อืม
ซึ่งอาจจะทำให้ ทหารต้องขยายบทบาทเพิ่มเติมหรือเปล่าอันนั้นไม่ทราบนะครับ
ครับ
หรือแม้กระทั่งก่อนที่จะถึงวันที่สองเมษายนเนี่ยจะมีการขยายบทบาทของทหารเพิ่มเติมหรือเปล่านะฮะมันก็เป็นคำถามที่หลายคนก็จับตาดูอยู่นะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ
อืมครับก็ต้องติดตามกันต่อ
ครับ
<laughs> นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับอาจารย์วิชัยครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ช่วงนี้ไปติดตามฟังเทปบรรยายธรรมของหลวงปู่พุทธอิสระที่เวทีแจ้งวัฒนะนะครับและหลังจากนั้นกลับไปที่เวทีคปทสะพานชมัยมรุเชษฐ์วันนี้อาจารย์วิชัยกับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ